สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พฤหัสบดีนะครับ เวลาตอนนี้ก็คือ ห้าโมงเย็นนะครับ ซึ่งตลาดก็ได้ทำการปิดเรียบร้อยนะครับ โดยวันนี้ SET ลบไป สิบสองจุดเจ็ดสอง จุดนะครับ
มาแล้วก็กดที่หน้าจอหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็กดที่ สาม จุดด้านมุมขวาบนสุด ก็จะมีคุณภาพขึ้นมาให้ดูตัวบนสุดนะครับ กดเข้าไปเพื่อเลือกมันจะเป็นอะไรก็ช่างนะครับ กดเข้ามาเพื่อเลือกขั้นสูงสุด แล้วก็เลือกร้อย เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ เท่านี้ท่านก็จะได้รับชมอย่างชัดเจน อย่าลืมเพิ่มเสียงด้วยนะครับ
อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดจุดสองสาม จุด ซึ่งเป็นจังหวะ sideway down ลงมา ลองเข้าไปดูราคาของ SET กันหน่อยนะครับ ว่าจะเป็นจังหวะอะไรนะครับ เราต้องเข้าไปดูในเคลื่อนตัวของราคานะครับ จะเห็นว่านะครับ ตอนนี้นะครับ SET เป็นขาลงนะครับ ก็เห็นได้จากนะครับการเคลื่อนตัวของนะครับ linear regression นะครับ sideway down ลงมายืนยันว่าเป็นขาลงนะครับจังหวะขึ้นไปชนแล้วก็ย่อตัวแล้วก็ย่อตัวลงมานะครับ sideway down ลงมานะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงชี้ลงนะครับ บอกว่า SET จะลงต่อนะครับ อาร์ เอส ไอ ชี้ลงนะครับอยู่ที่ สามสิบ นะครับ ก็ volume ก็เข้านะครับเป็นสีเขียว แต่ว่า ราคานั้นก็ยังคงจะต้องลงลงไปต่อเนื่องนะครับ สำหรับจังหวะของ SET ก็น่าจะเป็นเท่านี้นะครับ ในวันพรุ่งนี้ก็ ถ้าดูจากแท่งเทียนตรงนี้ก็ ยังเห็นว่ามีโอกาสที่จะ ดีดกลับขึ้นมาได้นะครับในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็คือวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ ราคาก็จะมีโอกาสที่จะเป็นกลับขึ้นมานะครับ เราก็ต้องรอดูกันต่อไปในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับราคาของ SET นะครับ ก็ขอให้มีการบวกขึ้นมาหน่อยนะครับทีนี้เราจะไปที่การสแกนหุ้นของเราเข้าไปที่เมนูสแกน แล้วก็ เข้าไปเลือกนะครับที่ชื่อของเรา แล้วก็จะตั้งค่ายังไงก็ดูที่การตั้งค่าก็เราจะสแกนจาก SET แล้วก็ตลาด เอ็ม เอ ไอ แล้วก็หุ้นแต่ละตัวต้องยังคงมีโอกาสนะครับเหนือกว่าเส้น zero นะครับ ต้องมี A A M A เอ็ม เอ ซี ดี close above zero นะครับ ก็คือเหนือกว่าเส้น zero นั่นเอง แล้วก็เรียงจาก volume นะครับ เราก็กด run screen เข้าไปนะครับ เพื่อดูทิศทางของหุ้นตัวไหนมากสุดในวันนี้นะครับ ก็ปรากฏว่า MGC นะครับ ซึ่ง MGC นี้ก็เป็นหุ้นที่เพิ่งเข้ามาเพิ่งเข้ามานะครับ หลังจากมี ไอ พี โอ แล้วก็ปิดเหนือ ไอ พี โอ ไป แปดจุดเก้าศูนย์ ของเมื่อของเมื่อวาน แล้วก็วันนี้ก็ยังคง เปิดขึ้นไปนะครับ เกือบจะไปถึง สิบ บาทนะครับสำหรับ MGC นะครับ ถือว่า ราคาไปได้สวยในวันนี้นั้นก็มี volume หนึ่งล้านหนึ่งนะครับหนึ่งล้านหนึ่งอ่าสี่สี่หมื่นนะครับแล้วก็มี value อยู่ หนึ่ง ล้านนะครับถือว่ามากทีเดียวนะครับมีโอกาสที่จะขึ้นต่อได้อีกนะครับถ้าเราดูจากตรงนี้เพราะว่ามันยังคงเป็นหุ้นที่ได้รับความนิยมนะครับคือเราจะดูจากการเข้ามาของนักลงทุนในวันนี้จาก volume นะครับแล้วก็ยืนปิดอยู่เหนืออ่าก็คือ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ยังคงเป็นบวกนะครับก็พิจารณาดูนะครับว่ายังมีโอกาสที่จะขึ้นต่อไปน่าจะไปที่ สิบ บาทได้นะครับในโอกาสถัดไปก็เลยให้ท่านนักลงทุนได้ทราบกันแต่ก็ต้องระวังนะครับว่าถ้าท่านมันขึ้นไปที่ สิบ บาทเลยแล้วก็อาจจะไปเป็นชาวดอยนะครับอาจจะทำให้หลายท่านเป็นชาวดอยแต่ว่า ยังไงท่านก็ต้องระมัดระวังดูให้ดีนะครับตอนที่จะเข้าไปเรียนด้วยความห่วงใยนะครับท่านนักลงทุนถัดมานะครับตัวที่สองก็คือ SIRI นะครับวันนี้ยังสามารถที่จะพุ่งขึ้นไปได้นะครับเป็น หนึ่งจุดแปดแปด นะครับไปที่ หนึ่งจุดแปดแปด นะครับนะครับเพราะว่า SIRI ยังคงจะมีโอกาส ขึ้นไปต่อนะครับถ้าเราดูจาก indicator นะครับ indicator นี้ก็บอกว่า ราคานะครับราคาของ SIRI นะครับขึ้นไปนะครับไปที่ linear regression สูงสุดตรงนี้นะครับ เราก็เรียนให้ท่านทราบแบบนี้นะครับเพราะว่าเดิมทีนั้นเขาอยู่ที่ linear regression สูงสุดเขาก็ลงมาที่ต่ำสุดเรียบร้อยเขาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปที่จุดสูงสุดสำหรับตัว SIRI ราคาวันนี้นะครับก็มี volume เข้ามานะครับก็เลยทำให้ราคาสวิงขึ้นไปนะครับ เดิมทีนั้นราคาอยู่ที่ต่ำสุดอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดสี่ นะครับแล้วก็ sideway ขึ้นไปที่ หนึ่งจุดแปดแปด ถือว่า volume เข้านะครับแต่ว่ามีการเทขายทำกำไรนะครับก็เหมือนกับมีนักทุนบางท่านที่ยังไม่แน่ใจ เข้าค่อยๆเข้านะครับแต่ว่าราคาก็ ขึ้นไปแต่ว่าในการขึ้นไปก็มีหลายคนที่กระโดดลงก่อนนะครับแต่ทั้งที่จริงๆเราต้องอดทนถือให้ถึงราคาที่ linear regression สูงสุดก็คือราคา หนึ่งจุดเก้า แต่ตัว SIRI ก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปที่ สอง บาทนะครับอันนี้ก็อยู่ที่ท่านนักลงทุนได้ ได้มาดูคลิปเราหรือเปล่านะครับ ก็เรียนให้ท่านทราบแบบนี้เพราะว่าอะไรครับ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคง ชี้ขึ้นนะครับ อาร์ เอส ไอ ก็ยังคงชี้ขึ้นตอนนี้อยู่ที่ หกสิบ นะครับมีโอกาสขึ้นไปที่ overbought คือ เจ็ดสิบ นะยังคงมี gap ในการที่จะ sideway up ขึ้นไปนะครับโชคดีแล้วครับที่ท่านทั้งหลายมาได้มาดูนะครับเพราะฉะนั้น เราก็ให้เก็งกำไรของ SIRI นั้นยังคงมีโอกาสที่จะ sideway up ขึ้นไปได้ต่อแล้ววันนี้ก็มี volume เข้ามาทั้งสิ้น แปดแสน นะครับโดยมี value อยู่ที่ แสนห้า นะครับก็ถือว่ามากทีเดียวถัดมานะครับตัว TTB นะครับวันนี้ก็ย่อตัวลงไปนะครับ TTB ก็ย่อตัวลงไปนะครับเพราะว่านะครับ SET นั้นลงแรงนะครับคือ TTB นี่เขาเป็นหุ้นแบงค์นะครับที่ อาจจะต้องอ้างอิงจาก SET นะครับเพราะว่า SET วันนี้ลงไป สิบสอง จุดนะครับถือว่าลงไปเยอะทีเดียวเพราะฉะนั้น ดูจาก volume นะครับเป็น volume sell ซะส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่าเป็นสีส้ม แล้วก็ RSI ก็ชี้ลงนะครับอยู่ที่ ห้าสิบสี่ แล้วก็ MACD ก็เหมือนจะออกด้านข้างนะครับ เพราะฉะนั้นราคาก็เลยย่อตัวลงไปนะครับ นั้นตัวนี้นะครับราคายังคงทู่ซี้อยู่ด้านข้าง sideway มาทางด้านข้างนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเขาจังหวะถัดไปของเขานั้นก็คือ เขาก็จะค่อยๆ sideway down ลงมานะครับ ที่จุดต่ำสุดตรงนี้ เราก็รอเราก็ต้องรอที่มาซื้อที่บริเวณ เส้นสองร้อยวันนะครับคือ หนึ่งจุดสามสาม นะครับ แต่ว่านะครับจริงๆแล้วจุดทดสอบแรกที่เขาจะลงมาต่ำสุดก็คือ หนึ่งจุดสี่ศูนย์ นะครับ เราต้องมารอ รอรอซื้อที่ หนึ่งจุดสี่ศูนย์ นะครับบริเวณนี้นะครับคือเส้นสองร้อยวันของ time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ time frame สี่ ชั่วโมงนะครับบอกว่าเส้นสองร้อยวันนั้นอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ศูนย์ นะครับอ่าพอดีเลยนะครับ เมื่อเข้าลงมาที่ หนึ่งจุดสี่ศูนย์ เขาจะทำการเด้งครั้งที่หนึ่งนะครับทดสอบลงมาที่ หนึ่งจุดสี่ศูนย์ แล้วก็จะเด้งครั้งที่หนึ่งนะครับถ้าไม่สามารถเด้งตรงนี้ได้นะครับ ราคาก็จะต้องไปรอเด้งที่ หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสามสาม นะครับก็จะต้องรอมาเด้งที่ หนึ่งจุดสามสาม แล้วก็สวิงขึ้นไปที่ หนึ่งจุดห้าสอง นะครับนี่ก็คือเป็นจังหวะการเคลื่อนตัวของราคาที่ควรจะเป็นนะครับถ้าท่านนักทุนทราบแบบนี้ก็ต้องรอรับที่ หนึ่งจุดสามสาม หรือ หนึ่งจุดสี่ศูนย์ สอง จังหวะนะครับนักทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าจริงๆ จังหวะของเขาก็คือว่าเมื่อขึ้นเมื่อต่ำสุดเสร็จเขาต้องขึ้นไปที่จุดสูงสุด เมื่อถึงจุดสูงสุดเสร็จก็ต้องรอลงมาด้านล่าง แล้วก็มาเจอเส้นสองร้อยวันก็เด้งเข้าไปนะครับเด้งคืนขึ้นไปนะครับและถ้าเกิด เส้น หนึ่งจุดสี่ศูนย์ เอาไม่อยู่ก็ลงมาที่ หนึ่งจุดสามสาม แล้วก็ต้องเด้งกลับขึ้นไป ก็มี สอง จังหวะให้ท่านได้ลองพิจารณาที่จะเข้าหรือทำเก็งกำไรนะครับ ก็เราก็ได้การเก็งกำไร สอง จังหวะคือ หนึ่งจุดสี่ศูนย์ ครั้งหนึ่งกับ หนึ่งจุดสามสาม ครั้งที่สองนะครับคือเส้นสองร้อยวันเป็นเส้นต้านทาน ก็อาจจะมีโอกาสดีดกลับขึ้นไป อันนี้ก็คือ TTB ที่มี นักทุน volume เข้านะครับ เจ็ดแสนแปดหมื่น นะครับแล้วก็มี value อยู่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะครับถือว่ามากทีเดียวนะครับ ตัวที่ สาม ก็คือ KTB นะครับ KTB ก็เป็นจังหวะในการจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับก็ดูจังหวะของราคาก็ยังคง sideway ออกด้านข้างนะอันนี้เป็น time frame สี่ ชั่วโมงนะครับถ้า time frame สี่ ชั่วโมงเส้นสองร้อยวันอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดสามแปด นะครับแต่ว่าถ้า time frame one day นะครับก็อยู่ที่ สิบ สิบหกจุดเก้าเก้า นะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเขายังคง sideway ไปทางด้านข้าง แล้วก็ยังคงมี volume รักษาแนว แนวเส้นทะแยงเส้น เส้นเทรดแบบนี้นะครับอาทิตย์หน้านะครับราคาของ Linear Regression จะเปลี่ยนทิศทางเพื่อ sideway กลับขึ้นไป เพราะนั้นสำคัญตัว KTB นี้ต้องยังคง sideway อยู่ทางด้านข้างนี้ไปตลอดนะครับ เพื่อเปลี่ยนทิศทาง ให้ time frame day นี้มีจังหวะ sideway up ขึ้นไป ก็เรียนให้ท่านนักทุนได้ลองพิจารณาดูนะครับ เพราะว่า MACD ยังคงชี้ขึ้นนะครับ RSI ก็อยู่ที่ หกสิบสอง นะครับ แล้วก็แม้ว่า volume นั้นเข้าบางเบา วันนี้เป็น volume ขายนะครับ แต่ก็ลองราคาก็คงอยู่บริเวณที่ สิบแปด บาทนะครับ ขอให้อยู่ที่ สิบแปด บาทต่อไปนะครับ เพื่อที่จะเปลี่ยนทิศทางของ linear regression นะครับ จบนะครับ เสร็จแล้ว ถัดมาคือ super นะครับ super ก็ถ้าดูอย่างนี้เราก็จะบอกว่าเราจะต้องรอให้เขาย่อลงมานะครับ จังหวะของเขานั้นจะมีโอกาสลงมาที่นะครับที่เส้นแนวเทรดตรงบริเวณ ศูนย์จุดห้าห้าแปด นะครับ เพราะว่ามันเป็นเส้นแนวเทรดเดิมนะครับ ที่มีโอกาสที่จะ สวิงขึ้นไปนะครับ เมื่อลงมาตรงนี้ก็จะสวิงขึ้นไปครับเพื่อไปชนเส้นสองร้อยวันในอนาคตถัดไป เพราะว่านะครับ MACD นั้นชี้ลงนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดต่ำกว่าเส้น zero แล้วก็มันก็จะลงมันต่ำอย่างมากมายนะครับ อาจจะลงมาต่ำได้อีกนะครับ เพราะว่า MACD RSI ก็ชี้ลงมาที่ สี่สิบเอ็ด นะครับ เป็นจุดประสงค์ ถ้าเกิดตรงนี้ดีดกลับที่เส้น สี่สิบเอ็ด ก็จะดีมากนะครับ ราคาก็ อาจจะฟื้นกลับขึ้นไปที่ราคา ศูนย์จุดห้าแปด นะครับ ก็เรียนให้ทุกท่านได้ทราบแบบนี้ ท่านก็ ลองวางแผนนะครับ วางกลยุทธ์นะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ท่านนักทุนนะครับ เห็นพ้องด้วยหรือเปล่านะครับ ถัดมานะครับ ดับเบิลยู เอช เอ ก็ยังคงต้อง sideway down ลงมานะครับ เพราะอะไรครับ จากต่ำสุดนะครับ จากจุดต่ำสุด จุดต่ำสุดเขาก็จะขึ้นไปที่จุดสูงสุด พอขึ้นมาถึงจุดสูงสุดเขาก็จะต้อง sideway ลงมา down ลงมาที่จุดต่ำสุดนะครับ คือราคา สี่จุดสองสี่ นะครับ นี่ก็คือจุด point แรกที่จะรองรับนะครับ แต่ว่าถ้าเขาลงมาแล้วก็มีแรงลงมาเขาก็จะอาจจะมาเด้งที่เส้น สามจุดเจ็ดสี่ นะครับ สามจุดเจ็ดสี่ ครับเป็นเส้นที่ราคาสามารถที่จะพุ่งทะลุขึ้นมาที่ สี่จุดแปด สี่จุดเก้า ก็ได้นะครับสำหรับ ดับเบิลยู เอช เอ นะครับคือถ้าเกิดเขาลงมาถึงขั้นนี้เขาก็จะดีดกลับขึ้นไปนะครับ ตอนนี้จังหวะ sideway down นะครับ ราคาก็จะ sideway down ลงมาเรื่อยๆนะครับ จาก MACD ชี้ลงมาแล้วก็ RSI ก็อยู่ที่ ห้าสิบสาม นะครับ ก็เรียนให้ทุกท่านได้ทราบแบบนี้นะครับ วันนี้มี volume อยู่ สามแสนหนึ่งหมื่น นะครับ แล้วก็มี value อยู่แสนสามนะครับ ถัดมา โอ อาร์ นะครับเพิ่งเข้ามานะครับ แล้วก็มีจังหวะราคานั้นพุ่งขึ้นไป แล้วก็แม้ว่ามี volume เข้ามาเพียง สองแสนสามหมื่น แล้วก็มีแต่ว่ามี value อยู่ ห้าแสน นะครับนักทุนให้ความสนใจนะครับ MACD ยังคงชี้ขึ้นนะครับ MACD ชี้ขึ้นนะครับ ยังคง sideway up ขึ้นไป แล้วก็ RSI ก็กำลังชี้ขึ้นไปที่ หกสิบ นะครับ แล้วก็มี volume เข้ามานะครับ เป็น volume ซื้อเสียส่วนใหญ่นะครับ ถือว่าเป็นจังหวะที่ดี เพราะฉะนั้นราคาก็จะค่อยๆ sideway up ขึ้นไป แล้วก็จะ ขึ้นไปชนเส้นสองร้อยวันนะครับแต่แต่นะครับแม้ว่าราคาจะเป็นจังหวะ sideway up เขาก็ต้อง sideway ไปด้านข้างเพื่อเปลี่ยนแกน linear regression ให้ sideway up ขึ้นไปเช่นเดียวกันนะครับตัวนี้ก็ลุ้นให้มีทิศทาง กลับตัวคืนขึ้นไปของ linear regression นะครับก็จะเป็นจังหวะ sideway up ทั้งทั้งหมดเลยนะครับอันนี้ก็คือทิศทางคร่าวๆของไม่กี่ตัวนะครับนำเรียนให้ท่านได้รับชมกันนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ จี ที วี ก็ ตอนนี้ก็คือว่าเขาก็ต้องสวิงนะครับราคาวันนี้ปิดที่ ศูนย์จุดสองหก นะครับตัวนี้มีโอกาสที่จะ swing down ลงมานะครับก็ถ้าท่านนักทุนจะรอนะครับรอรับได้ที่ประมาณ ศูนย์จุดสองสี่ นะครับแล้วก็มันก็จะดีดกลับขึ้นไปนะเรียนให้ท่านนักทุนได้ทราบแบบนี้นะครับว่าถ้าจะรอช่วงจังหวะที่มันจะทำกำไรให้ก็คือมันจะต้องลงมาที่ ศูนย์จุดสองสี่ ก่อน แล้วก็ดีดกลับขึ้นไปนะครับก็เรียนให้ท่านนักทุนได้พิจารณาดูนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับเราก็มีความหวังว่าท่านนักทุนจะทำกำไรได้นะครับแต่ว่านักทุนต้องก็วิเคราะห์ด้วยตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าเราไม่แนะนำให้ท่านเชื่อเลยนะครับหรือทำตามเลยแต่ว่าให้ท่านนักทุนได้พิจารณาและใช้สติใช้สัมปชัญญะแล้วก็ใช้ความรอบคอบนะครับในการลงทุนนะครับเพื่อตัวท่านนักลงทุนเองนะครับแล้วก็ยังไงก็กรุณากดแชร์กดถูกใจกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้พบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ